เลี้ยงนางงามหรือว่าใดๆ อ่าเบียงโคเฮาส์นะครับขอเรียนเชิญสปอนเซอร์ขอเรียนเชิญโค้ชบุ๋มเบญจวรรณนะครับโค้ชพีและโค้ชตุ๊กด้วยนะฮะร่วมถ่ายภาพเพื่อเป็นเกียรติให้กับน้องๆที่ได้รับรางวัลนะฮะมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบสี่ ในค่ำคืนนี้ครับ ขอเรียนเชิญนะฮะ
ดื้อมาก <laughs> ง่วงมากพี่ปิง กินอะไรไปไม่รู้ง่วงไปหมด โอเค เดี๋ยวเราไปรอ ไปรอน้องข้างหน้า ไปรอน้องข้างหน้าไป
นี่ได้ยังไม่ทัน วิ่งไปแต่ไกลเลย
เรามาเจอกบกันดีกว่า กบเมาแล้วตอนนี้กบกบอะไรกบตัวที่สามแล้วเหรอ
กบตัวที่สามแล้วนะ
<laughs> ไง มีใครทักทายน้องกบไหม เอ๊ะ
เขามีข้อมือด้วยเหรอวะ
พี่ กบใช่เรากบตัวนี้คือมีกบสายสะพายนะคะฉะนั้นจะมาเป็นกบเหมือนกันไม่ได้ <laughs> อ่ะ กบลุงลังไม่ใช่กบธรรมดานะเอออะไร <laughs> ไม่กบธรรมดาที่ไหนอ่ะโอ้ยเซ็กซี่นะคะกบสายสะพายหลุดค่ะกบหืม
มันจะแท็กซี่ไปนะ
เดี๋ยว อ่าแต่งตัวให้กบก่อนอ่าโอเคอ่ะ <laughs> กบอ่ะ กบตัวอ่ะ มี
ไอสดด้วย
อันนี้กบหรืออะไร กบตัวนี้คึกนะพี่บุ๋มเดาออกปะว่าใครอยู่ในนี้ ไม่ครับสวัสดีครับพี่กบพี่กบพี่กบทำนี้ดิ
อ๋อถ้าเมื่อกี้กบอะไรฮะดิ
พี่กบตะเบะดิ พี่กบตะเบะดิ เฮ้ย
แต่ถ้าเมื่อกี้ใหม่อ่ะ แต่ถ้าเมื่อกี้ใหม่
กบเหนื่อยหรือยังกบยังไม่เหนื่อยค่ะพี่ปิงเพราะว่ากบเนี้ยคือกบตัวที่สามที่เปลี่ยนกัน <laughs> น่าจะยังได้อีกอยู่
กบ alert ค่ะกบ alert กบตีลังกาหน่อยค่ะ
สายเล็กหรือกบตัวใหญ่
ระวังข้างหลังนะ
สาย สายเล็กสายเล็ก
อันนี้เดี๋ยว ระวังข้างหลังนะ เดี๋ยวบ้านพี่ชม
ฮะ
ว่ามิวพี่เขาจะมาตรงไหน
ไฟตรงนู้นนะมันไม่สว่าง
ไม่เดี๋ยวรอน้องก่อน
ของเรานี่ก็ได้
ฝั่งนู้นก็ได้ข้างหลัง backdrop ก็ได้
ตรงนู้นก็ได้นะ
ไม่เดี๋ยวมันจะตีกับตรงนี้
อยากได้ไฟไง
ตัวนี้ตีลังกาได้ไหม
ไม่ได้
อืมเขาเต้นได้อย่างเดียวละอ่ะดีดดีดหรือเมาเขาถาม
เมา
กบวิดพื้นให้ดูหน่อย
มีป้อนมีป้อนน้ำกบหน่อย
ป้อนน้ำกบหน่อยกบหิวน้ำค่ะกบหิวน้ำ กบวิดพื้นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสายหลุด
พี่กบตัวนี้เต้นได้ไหมคะกบเหนื่อยแล้วเดี๋ยวขอกบขอกบกินน้ำแป๊บนึง โอ้ ป้อน
กลัวมาก กบตัวนี้กลัวน่ากลัว
ทำไมทำไมกบดูดน้ำแล้วเสียงแปลกๆ ใครมงคะแอดอาร์น้องหมิวพีนะคะเนี่ยน้องหมิวได้มงนะคะ กบม้วนหน้าถ้ากบม้วนหน้ากบน่าจะจบที่ตรงนี้
หัวจะแตกหัวจะแตก
เซ็กซี่ละกบ น่ารัก กบเมาแน่ๆไม่หรอก ไม่เหลือ กบกินน้ำเก๊กฮวยเหรอแอดแอดก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะดูจากสภาพกบ คิดว่าทุกคนกบตัวนี้จะกินอะไร
แต่กบตัวเมื่อกี้นี่ดีจัดเลย
อ่ะสักเพลงให้จบดีกบ
กบผมโพ
ทุกคนคิดว่ากบนี้คือกบตัวผู้หรือกบตัวเมีย กบพลังใบ เต้นหลุดขนาดนี้ไม่น่าเหลือ อุ้ย กบผมมันหลุดออกมา ผมมันหลุดรอดออกมากบรู้เลยว่ากบเพศผู้เพศเมียน่ะ เก็บแรงไว้เต้นกับน้องบ้างผมกบผมหลุด เดี๋ยวนะให้ให้กบแต่งตัวใหม่ก่อน น้องแน็กอยู่ในกบหรือเปล่าไม่ใช่ เออกบเขาก็ผิวนะเนี่ยมีสเต็ป
เออสเต็ปขาก็ไม่นิ่งเว้ยแจ๋ว เป็นคนนี้เลยเหรอ เฮ้ย เปิดเปิดอัดอันนึงเดี๋ยวให้พี่ก่อน ให้น้องอยู่ตรงกลาง
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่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 
ผู้สอนก่อนก็ได้ เอาแค่นี้พอเออ โอเค
แค่สิบห้านาทีอ่ะเปิดเปิดดูเปิดเปิดเพลง
เอาแล้ว
เออ
แล้วเดี๋ยวเอาในนั้นไปใส่เพลงเหรอ
ได้
ต้องให้เขาไปนี่ป่ะเพลงในนั้นน่ะถ้าที่จะอัด
ไม่ถ้า
เดี๋ยวตัด
เออเราเปิดเพลงให้เขาก็ได้
เดี๋ยวตัดคลิปในนี้ก็ได้เดี๋ยวตัดคลิปนี้ไปใส่ให้
โอเค น่ารักอ่ะ ตีละตาย เต็มที่ไป โอเค ตีละตาย
เออ น่ารัก เอ๊ ทุกคนเก่งมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มัดมัดผมให้กบหน่อยไหมมียางไหม
ยางวัดผมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดรูป
ถอดดิไม่ถอดหลังไม่ถอด
อยากร้อน
ดีนะออกทัน
ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง
กบโป๊ะอีกแล้วอะ
ร้อน
มัดผมเถอะ
มากเลยอะ
มัดผม
เอลดีฟรีสไตล์มากเลยอะ
กบจะได้
แล้วพี่เขาจะดูได้ที่ไหนวะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าผมอยู่นี่
แต่ว่ามีคนบอกว่าอยากเห็นอยากเห็นมีซันเป็นกบ
ไม่
ไม่ได้
อยากเห็นมีซันเป็นกบ
เข้าลุงลังเลย
ทุกคนอยากเห็นกบไหม โชว์ปะได้ใช่ปะ
กบไม่ติด
ทุกคนนี่คือนี่คือภายในของกบนะคะ แทบแทบแทบนี่คือกบข้างในของกบ อ่า
ล่าสุดยุงหัวกบแล้วนะ
อ่าให้ดูเท่านี้ กบเขาโสดอ่ะเขาอยากแบบเปิดตัว เร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องมาแล้ว ขอแนกแนกเต้นกับกู
นี่ไปไหนวะ
เอา ไปไหน แนกฮักเลยกับกบได้ปะ
กำลังท้อเลย
มี
คือการเดินทาง อะไร อะไร
พี่เต้ไปพี่เต้ไปเชียงใหม่ปะ จะร้องต่อ
โหใส่โปรไม่ได้เลยอ่ะ
อยากไปเป็น
โปรมันซูมบ่ได้
อะไรเนี่ย
เอาทำไมกบนิ่งจัง <laughs> กบกบนิ่งทำไมกบนิ่งแล้วอ่ะ ตายแล้วกบเขินละ
กบเขินลูก
กบแบตหมดเลย
เขินอะไรจ๊ะ
ทำไมกบนิ่งวะ
กบหมดแรงเหรอ
กบ กบเกิดอะไรขึ้น
แรงกบชวนน้องเต้นแล้ว
ชวนนะ
เขินค่ะ
กบไปชวนน้องเต้นเร็ว
กบแบตเสื่อม แบตเสื่อม แบตหมด กบแบตหมดบางพี่เขา
บาง
พี่เขาถ่ายคลิป
โอ้ยกบ ฝากบอกน้องกบหน่อยกินน้ำหน่อยค่ะกินไปเยอะแล้วค่ะน้องกบเนี่ยถ้านั้นจะเป็นสภาพนี้เหรอ
น้องกบกลับบ้านยังไงก่อนตอนนี้
พี่กบแบตอ่อนแล้ว
มาคอนเสิร์ตหรือเปล่า
แก้วใครอ่ะ อันนี้แก้วใครของพี่ไป
น้องจะ
มาเอาความสุขในวันเกิดนะจ๊ะ
ร้อนคุณรถลงไหนปะ
ไลฟ์อยู่เหรอ
ถ้ากบกลับบ้านไม่รอดเราว่างนะ นี่ลูกว่าแต่แม่ไม่ว่า มารับสิมารับกบหน่อย
เรากลับได้นะบ้านเธอน่ะ
เออเรากลับได้นะบ้านเธอเขาบอก
ของแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เที่ยง นี่สีม่วงเพื่อนหาเงินเก่งเนาะ รวยอ่ะเอามาแบ่งบ้างดิ เขียวๆก็อยากได้อยู่นะ ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวไปช่วยโดเนทนะ
บอกกบรับโทรศัพท์กบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แบบว่า
กบไม่มีมือครับ
คอยทำทุกอย่างแบบว่าช่วยกันตลอดเลยแล้วก็อยู่กันไปแบบนี้นานๆถึงจะมีจำนวนน้อยเดี๋ยวจะพยายามหาคนเข้าไปเพิ่มให้นะโอเค
ไม่มีมือ
บอกกบเลย
ไหม
หมดผ่านแล้วนะ
งับ อันนี้เหมือนฉลามที่หนูแชร์ปะ เยี่ยมลุงลังวันนี้ก็คือ
เดี๋ยวก็พัง เดี๋ยวก็พัง
ไปด้วยกันตลอดเลยขอบคุณนะคะ ไว้ ไว้ไปด้วยกันหลาย ๆ ที่นะ นะจ๊ะนะจ๊ะนอนกันบ้างนะขอร้องล่ะ
ครับ อันนี้คือบอกตัวเอง
ฮักเลยสักเพลงไหม
บอกตัวเองไง เต้นฮักเลยก่อนกลับได้ไหม
ได้ได้
ไป
เดี๋ยวเต้นพร้อม
เปิดเพลง
นี่สวัสดีค่ะ
เลย
มีคนเปิดเพลงไหมมีคนเปิดเพลงไหม
หนูจำได้หนูจำได้ หนูจำได้เจอกัน
ไม่มีอีกไม่มีอีก
ไปอยู่ใช่ไหม ขอบคุณนะคะไว้เจอกัน
อะไรอยู่ลงกบไหมแต่กบจะโป๊ะนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไผ่เขากลับมา
โอ้
รอก่อนอีกสี่ห้าเดือน
กดอ่าน ติ๊กต็อก อ่ะ
เป็นยังไง เมื่อโค้ชลงสนามอ่ะ เป็นยังไง
หาหาโทรศัพท์ของพี่ต้าอยู่ในใน
นี่คือการเดินทางอันตรายสู่มหันตภัยเลวร้าย
ร้องสดเลยแหละ
อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะ
ฉันอยู่ในฐานะ ไปเต้นกับน้องนะผู้ได้รับรางวัล
บอบอ
ไม่ได้อัด TikTok อ่ะ
no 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 no
เหนื่อยนอนพักแล้วก็ตื่นมาพรุ่งนี้ก็จะเหนื่อยเหมือนเดิม
TikTok บ้าน
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่อันไหนก็ได้เอาแผ่นเสียงเฉยๆไม่ได้อัด
ใจกัน
เอาแค่แผ่นเสียง
คนพร้อมจะให้กำลังใจ
ไม่เป็นอ่ะ
ครอบครัวหัวใจสีม่วงของเรา
เข้าไม่เป็น
ครอบครัวใน
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นไปไหนแล้วอ่ะ
พร้อมที่จะส่งกำลังใจให้เสมอถ้าเหนื่อยก็เข้ามา
มาเข้าแผ่นเสียง
กอดกันเลย
ไม่ต้องอัดก็ได้เออเปิดเสียง
เข้าแผ่นเสียงแล้วเปิดสวยมากเลยอ่ะ
อืม
แบตหมดแค่
ไม่ได้ปะ
เจอกันวันที่สิบเก้ามีใครไปบ้าง
ไปเร็ว อันไหนแผ่นเสียง
เค้กสวยแลกกันได้ไหม อะไรเค้กสวย ดูจะบอก มาเร็วพี่กบมาเต้น
ไปก็ไป ไปเร็วๆ ไป
ข้างหลังอ่ะ
อ่ะ
ไม่เข้าใกล้เลยนะ
เอาไปสิ
เดี๋ยวไปเต้นกับน้องคลิปนี้ป่ะหก
กลับเหรอ
อืม ไม่ เอา เอาไป อืม ถ่ายไปก็ได้ เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวตัดในนี้เอาก็ได้
เต้น
ไปอืม
เต้นกัน เอาเต้นกันร้องนะ
เข้าไปอีก
ซ้ายขวาซ้ายถามหนูพร้อมมายังไง
ใช่ปะโอเค
โอเคเปิดเพลงยัง
อ่ะ
หนึ่งสอง เอา
เอา
อะไรวะ
โอเคโอเคได้ได้
กดหกสิบอยู่นะ แต่ว่ามันขึ้นแค่สิบห้า
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละ
หาไว้ไปหากันอีกนะคอนเสิร์ตใครยังไม่มีบัตรก็ไป
งงเหมือนกัน กบซ้อมหน่อย
ได้ปะ
ร้อนไหมกบสิบแต่ทำไมมันตัดให้สิบห้าวิอ่ะ
ร้อนไหมกบ ฮะ กดไปแล้วเหรอ
TikTok แกงเราอีกแล้ว
ไม่เสร็จอ่าอัดในนี้อัดในไลฟ์
ขอบคุณนะทุกคนไว้เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบเก้านะคะไปเปล่า
อืม ไปสิ
ไปนะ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 
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ไปได้ไหมล่ะ
ได้แล้วนะ
กบสามารถถอดหัวได้ยังกบร้อนมอง
กบไม่มีสติ
ฮะ งอ ซื้อบัตรแปดพันมั้งดิ ไว้เจอกันที่คอนนะคะมี อย่าเพิ่งกลับมานะ นะคะ ครับ ได้ได้เดี๋ยวหนูจะไปแล้ว
นิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่เดี๋ยวรอถ่ายด้วยกันด้วยดิ
เอ้า นี่เดี๋ยวหนูจะไปแล้ว ได้เลยได้ค่ะ
นะคะ เราก็เดี๋ยวถ่ายด้วยกันรวมกันก็ได้เพราะนานๆทีได้ออก
อ๋อจะถ่ายรูปเหรอ
ใช่รู้อะไร
ถ่าย ไม่ถ่ายกับหนูแหละ
ฮะ
ถ่ายกับหนู
แล้วกันใครจะหลังหักก่อน
มันจะมันจะเละนะ
ใครจะไปหาหมอ ไปโดนเหรอ ไปทั้งคู่
อย่าหาพูดไปไม่ไป ไม่ไม่หาไม่หาไม่มีใครไปหา
นี่ไง
เอาไปหา
แบ่งกันคนละปากใช่ไหม
มาถ่ายรูป
หนูจะไปแล้วไหมเขาจะรวมกันเหรอ
มารวมรวมดีกว่า
ถ่ายรูปรวมหน่อยได้ไหมไม่มีรูปเลย
เยอะ
ไม่เราจริงแล้วบ้านหนูอ่ะชวนถ่ายรูปไม่เคยมีรูป
ถ่ายรูปรวมไม่มีเลย
ทำไมอ่ะเขาไม่ถ่ายด้วยอ่ะ
โอ้โห
แล้วเรามาถ่ายนี่ไม่กลัววันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้นะน็อตน็อต
เอาอีกแล้ว
มานี่มานี่แป๊บนึง ไม่เป็นไร มันทำได้เชื่อหนู หนูบอกแล้วมันทำได้
ไม่มีใครเข้าไป
ไม่มีใครเข้าไปไงทุกคน เอายังไงทีนี้ ได้ไหมเห็นไหมข้างใน
ไม่ขยับใช่ไหม
แล้วทุกคนไม่ต้องยอมนะ
เอาข้างหลังเลย ข้างหลัง มาข้างหลังไง
ไปไหน ไปไหน กวนจริงนะ ไปนี้ นี่มันนี่มันจะวิ่งยัง
เฟิร์นฟังหน่อยแป๊บนึงถือให้หน่อย ถือถือไลท์นี่ถือไลท์ถือไลท์
อ๋อนึกว่าถือกระเป๋า
ถือไลท์
รวมที่ดีที่สุดในชีวิต
ไปถ่ายเร็วไปแล้วนะทุกคน
ใครอยู่ตรงกลาง
คอนเสิร์ตหรือเปล่า ว่าเอา
ไปถ่ายเร็ว
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
หายน้องหาย
เร็วเขาจะทำ
เจอครั้งแรกเอาให้คุ้มนะเจอครั้งแรกอ่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว มาก่อนมาก่อนมาก่อน
เอ้าน้องหนูพี่ภูเป็น อะไรนะ มีคนดื้อค่ะ มีคนดื้อค่ะ
ดื้อมาก
เขาอยากเป็นคนดื้อเหรออยากเป็นคนดื้อเหรอคนนั้นน่ะ อยากเป็นคนดื้อ
คนถ่ายนับด้วยค่ะ จะเป็น เอฟ ซี นับด้วยน้องกายนับ
ถั่วกระถิ่นอร่อย แทนข้าววัวเลยสุดยอดเลย ข้างหลังสะเทือนเวอร์
มาก
คอนเสิร์ตนะคะเจอกันนะ
หมดเจอกันเจอ
เจอกันนะ
เจอกันนะคะ
ชีวิตแบตหมดแล้ว
โอเคโอเคด้วยนะ ซาวเช็ควันที่หนึ่งครับกี่โมง ล่าสองวัน ซาวเช็ควันที่หนึ่งค่ะคอนเสิร์ตอีกที โอเคหนึ่งทุ่มหนึ่ง ขอ พี่ชมไปแล้วนะ
ไม่ค่ะ
ไปฝั่งไหน
โอ้ขอโทษ
ชมพูบายบาย
บ๊ายบายครับ โอเค เฮ้ย ลูกชิ้น เอามาให้พี่โน้ตดิ
เออลูกชิ้นน่ะ
พี่โน้ต กุญแจรถอยู่นี่
เรียกเรียกเรียก อุ้ยขอทางอะไร
อีก ฮะ
บายบาย
ไม่ลงไปแล้วอะ บาย บายบายนะทุกคนบายบายนะบายบายนะ แอดลงแล้วนะ แอดจะได้เอาป้ายไฟไปเก็บรถ บายบายครับ